ไอซ์แกนเดคาราเมลลาเต้ครับ อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันเสาร์นะ vlog วันเสาร์อาจจะ รวมเป็นวันอาทิตย์เลยเพราะว่า เดี๋ยววันนี้เฮียจะลง คลิป วิ่งนะก็คือว่าอาจจะเป็น vlog รวมเสาร์อาทิตย์ไปเลยนะครับผม นะฮะขอกินกาแฟก่อนตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงเที่ยงบ่ายโมงแล้วนะฮะ ก็ทำงานเดี๋ยวไป ตัดคลิปวิ่ง ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวลงช่วงเย็นๆแล้วพรุ่งนี้ค่อยมา ดู vlog กันอีกทีหนึ่งแล้วก็วันนี้เฮียทำอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะจ๊ะบาย หิวยัง มาวิกหิวยังหาหมาอ้วน หิวยังลูก ไง ไปกินข้าวดีกว่าปะหอมไหมดมดิหอมไหม ไง โอ้โหควันขึ้นเลยวิกบอกไม่กล้ากินเลยใช่ไหม เฮ้ อร่อยไหม สุดยอดกินเลย อิ่มยังมาวิก ฮะ อิ่มยัง อิ่มแล้วใช่ไหม โอ้โหเลียปากแผลบๆเลยปะโทอ้าวง่วงซับปะโท ไปนอนปะ ฮะ นอนไหม อ้วน ไป ไปนอนไปลูกไป
Twelve seconds later.
นั่งตัดงานไปก็เอาข้าวให้มาวิกคือถึงออฟฟิศตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมก็วันนี้กินมาม่าเหมือนเดิมเกาเหลาแล้วก็ใส่มาม่านะฮะ เฮ้ยเฮียจำได้ว่าเฮียมี สั่งไอ้นี่ไปเป็นพีบันไดนะ รู้จักว่าเป็น เอ็ม จี Gundam Sandrock นะฮะซึ่งเป็น อี ดับเบิลยู นี่นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่านะฮะเฮ้ย เฮ้ยหล่อว่ะของมาถึงแล้วนี่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นี่ให้ดูนะ รถกำลังมาส่งนะก็ ตอนแรกนึกว่าเป็นเป็นแบบมีขายธรรมดาทั่วไปแต่คือว่าเป็นเหมือนเป็นพีบันไดอ่ะก็เดี๋ยวเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะวันเสาร์นะฮะง่ายๆเดี๋ยวมาปุ๊บเดี๋ยวไปรับแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูเสร็จปุ๊บแล้วมาดูกันคร่าวๆนิดๆหน่อยๆนะกับวันเสาร์อ่ะแซนล็อกเอ๊ะมันเป็นเขียนว่า อามาดิโอนะแซนล็อกอามาดิโอ เฮ้ยแต่มันสวยดีนะนี่ดู เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันแป๊บรอแป๊บจ้ะ โอ้โหตายตายจะกินหมดไหมเนี่ยดูเส้นมาม่า <laughs> แล้วก็ เอ๊มีเกาเหลา นี่แล้วใส่เกาเหลาใส่นี่แล้วก็เอามาม่าใส่ไปทีละหน่อยฮะประมาณนี้แหม จะกินหมดไหมวะเนี่ย น่ากินสุดๆไปเลย กำลังกินก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะของมาส่งนะแซนล็อกมาแล้วไปดีกว่าไปไปรับก่อนไป กำลังแบบกินข้าวอยู่เลยโธ่ เฮียว่านะตัวเนี้ยเห็นในรูปอ่ะมันสวยดีนะลงไปดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงไป ได้มาแล้ว <coughs> อ๋อมันเป็นพีบันได นะ แกดูก่อนเลยดีกว่าไหม ไปเนี่ย แล้วคือว่า มันมันมันสวยอะนี่ เปรี้ยว เอ็ก เอ็ก จี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรเนี่ยกันดั้มแซนล็อก อี ดับเบิลยู อาร์มาดิโลยูนิตโอ้ เอ้ย เอางี้ดีกว่าเรา กลับไปกินข้าวให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเวลาว่างเอามาแกะให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าอยากประกอบเหมือนกันเห็นในรูปของมันอะที่เฮียขึ้นรูปให้ดูอ่ะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนึงนี่ บอกได้เลยนะ สวยดีนะก็จะเป็นยังไงยังไม่เห็นข้างในนะแต่คือเห็นจากในรูปมันก็ไม่ได้เป็นแบบสีพิเศษอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเอางี้ดีกว่ากลับไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีกับแซนล็อกไปไปไป โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว ลืมไปมาอีกไป ไป จองคิวอาบน้ำไว้ ยังไม่ได้ไปเลย โอ้ปะโทนะไปดีกว่าอีกปะ ปึ๊บ อ้าวไป หมาก็ต้องอาบน้ำนะครับผม นะฮะเอาไปเร็ว จองไว้บ่ายโมง <laughs> ลืมไปวิ่งอาบน้ำ เดี๋ยวมารับนะ เร็ว ใครเลี้ยงหมากันบ้างครับผม เลี้ยงหมาก็อาบน้ำนะ เพราะว่าสุขภาพมันจะได้ดีขนจะได้นิ่มๆนะ แล้วก็สุขภาพของมันคือเราก็อาบน้ำทุกวันอะหมามันก็ต้องอยากอาบน้ำแต่เฮียปกติแล้วอาทิตย์หนึ่งให้อาบน้ำสักประมาณสองครั้งนะ สี่วันทีหนึ่งสามวันทีหนึ่งเนี่ย แต่คือว่ามันก็ไม่ได้แบบไปเจอดินเจอฝุ่นแล้วอยู่แต่ในห้องแอร์อยู่ในห้างอยู่กับบ้านอะไรเงี้ย ก็ ก็พยายามรักษาสุขภาพมันให้ดี แล้วก็เรื่องการกินอาหารนะนี่นะว่าไปนู่นเลยอ่ะเดี๋ยวรอให้มาวิกอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเขาโทรมาตาม แล้วเราก็ค่อยมารับมันอ่ะ ไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ เออไปดูแซนล็อกกันดีกว่าปะ ไปถ่ายคลิปให้เสร็จด้วยปะ
Uh.
อ้าว ถึงร้านแล้วครับผมนะฮะก็ไปส่งมาวิกเสร็จปุ๊บนี่เลยกลับมาดูแซนล็อกอ่ะถ่ายให้พี่หน่อยนี่ได้ยังได้ยัง อ่ะนี่แทนล็อกอยู่นี่อ้าวเรามาดูกันดีกว่า แทนล็อกนะได้มาเมื่อกี้นี่เองนะเขาก็มาส่งนี่นี่นี่อันนี้ น่าจะเป็น P Bandai นะ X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  G ศูนย์ หนึ่ง S R กันดั้มแซนล็อก Armadio Unit นะครับผมนี่อันนี้ผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เอ่อ เอ็ม จี Endless Wall ก็ไม่รู้อ่ะ มันน่าจะ pre-order หรืออะไรเฮียไม่แน่ใจ แต่คือว่าเห็นในรูปมันก็เท่ดีก็เลย pre-order ไปแล้วปรากฏมันมา ก็เพิ่งเอามาส่งเมื่อตะกี้นี่เองนะครับผม แล้วก็เอามาให้ดู เฮ้ย แกะดีกว่าป่ะ เฮ้ย นะ ถ้าว่างๆเฮียจะเอามารีวิวนะ นี่ เฮ้ย ดูดิ ดูโล่มันดิ อันเบลเลอร์เลยนะฮะ โล่มันอันเบลเลอร์เลย เกือบตัวเท่ามันเลย นี่โอ้ย สวยว่ะ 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 อันนี้ก็เป็นแผ่นแผ่นพับนะ ซึ่งรู้สึกว่ามันจะเป็น เอ่อ แผ่นพิเศษมา เฮ้ย ดูโล่ดิ ใหญ่นะ เอ้ย ใหญ่ เอ้ย เฮ้ย โล่มันนี่เท่านี้เลย คือใหญ่ แต่ตัวมันจะยาวกว่านี้ แปลว่าตัวของมันเนี่ยเท่านี้เลย เอ็ม จี นะ นะ นับแผ่นกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อะไรประมาณนี้ นี่ ดู ดูอาวุธมันดิ โคตรใหญ่อะ แล้วก็อันนี้ ให้เป็นสติกเกอร์ decal น้ำมาครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแผ่น นี่ ปกติของมันจะเป็นอย่างนี้นี่ นี่ แต่ความพิเศษของมันตัวนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ เอ้ย นี่ เออว่ะอ๋อมันมีแบบไอตัวครอบมาให้ด้วยแล้วก็มีโล่มาให้พิเศษตัวนี้นะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะเท่ดีโว้ยเท่ดีโว้ยอยากประกอบเลยนั่นนะฮะแล้วค่อยว่ากันละกันนะฮะนี่ใหญ่ part เนี่ยดูดิ ดูชุดเกราะของมันดิใหญ่นะเทียบกับนิ้วเฮียเนี่ยใหญ่เลยเห็นไหมอ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวว่างๆแล้วกันหรือถ้าเกิดใครอยากเห็นก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอันนี้เป็น P-Bandai นะครับเพิ่งได้มานะจ๊ะเนี่ยดูดิเบลเลอร์เลยนะฮะรายละเอียดดีนะเอางี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเกิดสมมติว่ามีเวลาแล้วค่อยประกอบแล้ว เอามาให้ทุกคนได้ดูกันอ่ะวันนี้ขอทำงานต่อแล้วนี่สี่โมงจะสี่โมงแล้วยังรีวิวไอตัวนั้นยังทำไม่เสร็จเลยเดี๋ยวพับไปทำต่อแล้วก็ปล่อยคลิปวันนี้เลยแล้วกันวิงนะวันเสาร์แล้วก็คลิป vlog Daily ก็เป็นสองวันเสาร์อาทิตย์นะฮะขอรวบยอดเพราะวันนี้จะลงวิงนะจ๊ะอ้าวขออนุญาตไปทำวิงก่อนแล้วกันไป เน่เน่ตอนที่เฮียถ่ายรูปนะนี่ฉากข้างหลังดำนะเป็นไงดำไหมดำไหมนะแล้วก็นี่โอ้โหเท่ไปเลยทีเดียวนะฮะก็ไอฉากดำใหม่ๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยมันดำใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนจ้าไปเลยนะฮะก็ ภูมิใจเหมือนกันชอบได้ของถูกราคาของดีราคาถูกอะไรประมาณนี้นะฮะฉากดำแน่ เอาแล้วมายังมายัง ดี โอ้ เร็ว เร็ว เออ
A few moments later.
โอ้ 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 ทุกคนมันมาแล้วโอ้โหกลับมาก็เจอเลยกล่องเบลเลอร์เลยนี่โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทุกคน ของมาส่งของมาส่งนี่ นี่นี่หน้ากล่องนี่เลยนะนี่ กล่องเบลเลอร์เลย Snow White นี่พีรูดนะครับวิงกันดั้ม เอ็กซ์ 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 จี ขีดศูนย์ศูนย์หรือ โอ โอ วาย เอส ดับเบิลยู อะไรนี่มันเป็นค่ายอะไรวะเนี่ยค่าย China version แน่เลยนะครับผมโหยกล่องเบลเลอร์เลยนะฮะ ใหญ่มากนะฮะเฮียว่านะอาจจะต้องทำใจในเรื่องของการประกอบนิดนึงนะฮะก็ ไม่รู้ว่ายังไงเอางี้ดีกว่าคือมันเพิ่งมาส่งนะฮะวันนี้เฮียต้องอ่านั่งตัดคลิปอีกนิดหน่อยนะครับก็เอาเป็นว่าสักประมาณอาทิตย์หน้าค่อยมาแกะกล่องดูกันว่ายังไงแล้วจะอาจประกอบประกอบอะไรก็ว่ากันไปนะแต่วันนี้ขอทำใจหน่อยเห็นกล่องมันเบ้อเร่อเลยปีกมันแบบโคตรจะยุบยิบยุบยับเลยเอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าเจอกันสำหรับกล่องนี้แล้วกัน Wing Snow White นะค่อยว่ากันนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตไปทำงานก่อนแล้วคืนนี้เฮียคิดว่าน่าจะนอนดึกไม่มากนะฮะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ Vlog วันอาทิตย์ก็ควบไปเลยนะฮะเสาร์อาทิตย์นะฮะวันนี้ขอตัวก่อนอาจจะต้องนอนไวนิดนึงก็นอนดึกมาหลายวันแล้วนะครับผมพรุ่งนี้เจอกัน Vlog Diary รวบยอดสองวันเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะไปพรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวหาของแปลกๆให้ดูเดี๋ยวรู้ว่าคืออะไรอ่ะเจอกันนะครับผมขอทำงานแล้วก็นอนก่อนนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย Good night จ้า
Tomorrow.
Good morning Good morning ครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมกำลังขับรถไปทำงานโอ้โหวันนี้แดดโคตรร้อนเลยทุกคนนะไปเที่ยวไหนกันบ้างครับทำอะไรกันบ้างครับหรือประกอบGUNPLAตัวไหนกันบ้างครับผมก็วันนี้เมื่อคืนนะนะเดี๋ยวปิดวิทยุก่อนเมื่อคืนนี้นะโอ้โหไอ้เจ้าตัวอะไรนะวิงของค่ายไชน่าเวอร์ชันมาเนี่ยโอ้โหกล่องอย่างก็ perfect grade เลยอ่ะคือแบบหืมโคตรใหญ่อ่ะทำใจต่อไม่ได้นะคือว่ามันมันมันต้องมีเวลาจริงๆอ่ะแต่คือว่ายังไม่ได้แกะดูว่ามันแค่ไหนยังไม่นับแผงว่าแผงมันใหญ่แค่ไหนนะก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูหน่อยว่าหน้าตามันมันมันออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะประมาณนี้โอ้โหปีกนี้แบบยุบยับยุบยับเลยนะคือแบบเหมือนกับแบบว่าเป็นนกนกตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออนะโอเคได้เลยเดี๋ยวขอไปที่ร้านก่อนนะฮะเข้าไปที่ทำงานแล้วก็เดี๋ยวไปอัปเดตเรื่องงานแล้วก็ตัดต่อนะฮะ vlog เสาร์อาทิตย์รวมกัน ของออกเยอะนะช่วงนี้มีดิจิมอนอะไรอีกมีอะไรที่กำลังจะออกแล้วก็มีตัวไหนที่มีทั้งค่ายจีนและทั้งค่ายแบบบันไดนะเอ่อออกมาค่อนข้างค่อนข้างที่จะถี่ๆกันเลยช่วงนี้อ้าวโอเคขออนุญาตขับรถแล้วก็ไปที่ทำงานก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันโดยตอนนี้นะเฮียวันนี้ตื่นสายนะตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะฮะขอไปทำงานก่อนนะจ๊ะไปแล้วจ้าวันนี้กินอาหารกระป๋องนะมาวิกนะอร่อยไหมสุดยอดไปเลยอ่ะ มาวิกกินข้าวเรียบร้อยแล้ว อร่อยไหมวิก อร่อยไหมแหมอิ่มเลย นี่ผมก็กินต่อครับ วันนี้กิน ขนาหมูกรอบ ขออนุญาตกินก่อน เดี๋ยวมีของมาโชว์
Eventually.
อ่ะมีคนถามเฮียว่าอ่า ทำยังไงเวลาถ่ายถ่ายอะไรนะถ่ายถ่ายรูปถ่ายวีฟถ่ายคลิปรายการแบบนี้เฮียมีอะไรบ้างนะอ่ามาดูกัน แบบนี้นะก็เป็นฉากข้างหลังก็เป็นฉากที่เฮียรีวิวไปแล้วเนี่ยอันนี้ดีมากเลยนะถูกด้วยนะไม่ต้องไปซื้อแพงๆนะครับผมนี่ ประมาณนี้ ไฟเรามีไฟอะไรบ้างก็มีไฟอันล่างนี้นี่ไม่ใหญ่นะฮะถ้าอยากได้ให้มันแบบอ่า soft หน่อยก็เอาทิชชู่แปะเนี่ยมันจะได้ไฟมันจะได้ดูนุ่มๆนะเราจะปรับให้มันสูงให้มันอ่าสว่างมากสว่างน้อยก็ได้นะครับผมแล้วก็มีไฟย้อมสีตรงนี้เราจะปรับเป็นสีอะไร มีสองฝั่งแบบนี้นะก็ให้มันออกประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะเราก็มาดูที่เฟรมแต่ถ้าเกิดมันชอบมากชอบน้อยเราก็มาปรับ ไอ เอส โอ ปรับ speed shutter ปรับอะไรเงี้ยนะฮะพอดีว่าเฮียมีกล้องหลายตัวก็เลยแบบนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้
Okay.
<coughs> ถ้าเกิดเราไปดูในคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยว่ามัน สว่างน้อยเราก็ไปปรับในคอมพิวเตอร์ได้คือปรับละเอียดได้หลายอย่างนะฮะก็คือว่าอยากให้น้อยเนี่ยมีฉากหลังที่ดีนะมีไฟนะจุดกำเนิดไฟสองจุดนะซ้ายขวาข้างหน้าอะไรประมาณนี้อยากหมุนอยากอะไรก็ เนี่ยหมุนได้นะฮะอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเอ๊มา จ้าไปเลยปะล่ะจ้าไปเลยปะล่ะเอ๊ วิ่งกับทอกีดนะก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนนะฮะถ้าเกิดแบบใครชอบในการ จัดแสงถ่ายรูปเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่มีไฟมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมมีไฟมันก็จะเออ ดูแบบดูเดือดหน่อยนะฮะอ้าวติดติดติดปะโทนะฮะอ่ะโอเคนะฮะขอไปทำงานต่อนะจ๊ะไปแล้วจ้าสำหรับคนที่ ยังไม่รู้ว่าทำยังไงก็อันนี้เฮียมาบอกเทคนิคนิดหน่อยบางคนอาจจะรู้แล้วก็แล้วแต่นะครับผมไป ในการ ถ่ายรูป ไป <laughs> สองวันแล้วเปลี่ยนน้ำอีกแล้วครับผม อ้าวแสงสว่างไปช่างมัน นะเปลี่ยนน้ำอีกแล้วนะฮะ เพื่อความสดใส สดชื่น นี่ดูกุ้งเลยดูกุ้ง มีกุ้ง มีหอยด้วยเห็นไหมมีหอยด้วย เอ มีหีบสมบัติด้วยเป็นไงนี่ เราจะใส่ทรายเข้าไปตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราต้องเอาหีบสมบัติออกก่อนนะนี่ทรายของเรา ล้างมาเรียบร้อย ชักเข้าไปชักเข้าไป โอเค ออกแล้วนะ เดี๋ยวใส่ทรายเข้าไปในนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยน้ำใสสะอาดเดี๋ยวเติม แบคทีเรียน้ำอีกนิดหน่อยนะ ไปจ้าบจ้าบ ใส่ทรายไปแล้วสวยเลย เติมแบคทีเรียหน่อยแบคทีเรียแบคทีเรียน้ำอ่ะ ทำงานต่อ เฮ้ย โอ้ลืมเลยนั่งทำงานอยู่ถ่ายพี่แป๊บหนึ่งนึกถึงกันดั้มออริจิ้นไปลื้อมานี่ ไปลื้อมา ปึ๊บ ยังไม่ได้รีวิวเลยประกอบเสร็จแล้วลื้อวันก่อนนี่เลยเตรียมมาให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวเฮียจะทำ คลิปอีกทีนึงแล้วกันนะออริจิ้นเนี่ยซึ่ง คือเหมือนกันที่บอกไปตอนนู้นว่าเฮ้ยเรานึกว่าเรารีวิวไปแล้วปรากฏว่ามันเป็นกันดั้มเอ่อ rx78 เอ่อเวอร์ชั่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีเยอะแยะแต่ปรากฏว่าอ๋องเขาเคยทักว่าเฮ้ยพี่ไม่เคยมีตัวนี้กลับไปกลับมามันมี reproduct มาช่วงตอนนั้นอะเราก็เลยเอามาพอเอามาเสร็จปุ๊บเราประกอบไปแล้วเอ้ายังไม่ได้รีวิวนี่หว่าถ่ายเก็บไว้ประกอบเสร็จแล้วก็เลยแบบ เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันเท่มากเลยนะนี่ยืนตัวตรงเลย <laughs> อย่างนี้เลย ว้าว ประมาณนี้แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยที่เอามาให้ดูเนี่ย เดี๋ยวทำรีวิวเพิ่มไปเพราะว่า อย่างบางคนอ่ะชอบกันดั้ม rx78 ที่เป็นแบบตัวเวอร์ชั่น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามจุดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยแต่คือว่ามันแตกต่างกันเว้ยทุกคนนะอันนี้ยังไม่ได้ตัดเส้นยังไม่ได้อะไรเลยนะนี่ดูดูใกล้ๆนะฮะ คือ Origin เนี่ยมันเท่ก็คือ มันมีไอเนี่ย อุปกรณ์ปืน มีปืนมาให้เนี่ยสามแบบเลยนะมีบาซูก้านะเนี่ย cannon เนี่ย แล้วก็มี beam แล้วก็มีเอฟเฟกต์งี้ แล้วก็มีโล่นะเอฟเฟกต์เนี่ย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 ดูดิ อุปกรณ์มันมีเนี่ยค่อนข้างเยอะเนี่ย ลูกปืนเนี่ย คือความแตกต่างของมันน่ะคือบางคนนะอันนี้พูดให้ฟังก่อนคร่าวๆเลยถ้าบางคนชอบความแบบหล่อๆนะคือก็จะไปพวกเวอร์ชั่น สามจุดศูนย์ แต่ถ้าเกิดแบบชอบแบบอุปกรณ์เยอะนะนี่ Origin เนี่ยอุปกรณ์เยอะประมาณเนี้ยเดี๋ยวเฮียทำให้เสร็จแล้วรีบเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูดีกว่าเพราะว่า มัน เห็นไหม นี่เป็นไงเปิดปิดได้ด้วยนะฮะเนี่ยเนี่ยนี่ วะ เนี่ย เนี่ยมันเอ๊ะเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า เป็นไงเล่าปืนเนี่ยเยอะแยะมากมาย เนี่ยใส่เข้าไป เฮ้ยอย่างงี้ มือเนี่ยมันแบบมันงอได้ขยับได้ด้วยนะเห็นปะ เนี่ยอย่างเงี้ย จะอะไรก็ไม่รู้ว่านักหนาเยอะแยะ เนี่ย อ่ะใส่มันเข้าไป นะฮะ ประมาณเนี้ย เนี่ยจะถือสองมือสามมืออะไรเงี้ยก็ถือไปเลยนะจะอะไรอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็สติกเกอร์ ยังไม่ได้แปะ เนี่ยมันจะประมาณนี้เลย นะแล้วเอา อันนี้เก็บนี้ว้า เฮียว่าใช้ได้ Origin เนี่ยเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าขออนุญาตไป เตรียมตัวเดี๋ยวเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูดีกว่าเพราะว่าเฮ้ย Origin เนี่ยมันก็ไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนะฮะ เก็บไงวะเนี่ย เนี่ยมือตรงนี้มันถอดออกได้ ประมาณเนี้ย ใส่ไงวะเออเงี้ย โอเคไปดีกว่านะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันกับ Origin เฮียคิดว่ามัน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 ก็ถือว่าเท่ดีถ้าเกิดเอาไปทำสีสีแบบเท่ๆอะไรเงี้ยก็เท่ดีเหมือนกันนะโอเค Origin นายต้องได้ไปต่อเดี๋ยวจะมี ซื้ออีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปทำ กับพวก ยู จี โอ Land อ่ะมันจะออกชุดเรซินตัวใหม่คิดว่ามันต้องโดนมันต้องมีเพราะเฮียมีซื้อมือสองเป็น สามจุดศูนย์ มาในราคา สามพัน บาทโคตรคุ้มแล้วทำสีมาโคตรดีเลยอันนั้นนะคือทำคลิปไปแล้วแต่คืออันเนี้ยเดี๋ยวจะรีวิวก่อนแล้วค่อยส่งไปทำสีอีกทีนะจ๊ะอ่ะ กลับไปตัดต่อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ บาย
Two hours later.
โอ้ อันนี้ลิ้นวัวนะน่ากินมาก ยังไม่สุกก็ใส่มันเข้าไปเออ <laughs> ถ่ายตั้งนานไม่ได้กดจริงๆแล้วหิวนะฮะก็เลยแบบ ขอมากินชาบูหน่อยไม่ได้กินชาบูนานมากนะฮะก็โควิดเนี่ยเขาปิดไม่ให้กินในร้านตอนนี้ คือมากินในร้านได้ก็ถือว่าโอกาสมากินแต่คือว่าตอนนี้คือเขาก็ไม่ให้เราไปตักนะฮะเป็นพาเป็นเป็นพรีเมียมนิดนึงแต่คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ให้เราเดินไปตัก อย่างน้ำเงี้ยเขาก็ สั่ง เราสั่งให้เขาเอามาให้ก็จะมาเป็นขวดเงี้ยปกติถ้าเกิดเป็นพวกเอ่อเราเดินไปกดเองได้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะชอบกินพวกเนื้อนะ นี่พวกเนื้อ โอเค ขอบคุณครับ ทำตะเกียบหล่น ขออนุญาตทานก่อนนะจ๊ะ อร่อยมากเลยเนี่ย พวกเนื้อ พวกวากิว พวกอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็มี เอ่อ โปรโมชั่นเยอะนะ ลองดูครับผม นานๆทีโควิดยังไม่ได้กินอะไรแบบนี้เลยนะ ก็ นอกจากที่บ้าน ที่บ้านก็ไม่ได้กิน ไป จะเต็ม